อยากทราบว่าอุบาสกอุบาสิกาจับต้องกายกันได้ไหม จับเห็นหยังล่ะ <laughs> มาอยู่ยังสิไก่ต่างคนต่างโจเป็นหยัง ถ้าไม่ได้ผิดศีลข้อไหน เด็กผู้ชายผู้หญิงจับต้องได้ไหม ผมเห็นแต่การยื่นสิ่งของให้ระหว่างกันมีแต่ให้วางลงก่อนจึงจับเอาได้ มาจากน้ำยืนอุบลราชธานี ความจริงนั้นก็ไม่ถึงกับขนาดนั้นดอกแต่ท่านกั้นรั้วไว้ให้มันละเอียดขึ้นอย่าไปจับกันนั่นแหละดีที่สุด มันจะผิดหรือไม่ผิดเรากลัวไว้ดีที่สุด นั่นป้องกันไว้ขนาดนั้นเพิ่นยังพยายามอยู่หัน อย่าว่าแต่ขนาดนั้นเลยปานนั้นก็ยังมีเรื่องมีราวอยู่ จับอยู่ประเทศไทยไม่ได้หนีไปจับประเทศอื่นเข้าไปเองมันจะจิบหายไปว่อนมันศาสนา ชื่อไว้นี่ ฮาลยางไกลๆโอ้ยข่อยย่านเจ้าเด้ว่าฉันอย่ามาไกลข่อยเด้อว่าฉันเป็นหยัง มันจะทักที่ทีไปหาอยู่เลยเด้ ถึงมันไม่ผิดก็ให้กลัวไว้ดีกว่านะ มันจะได้ช่วยกันรักษา จับต้องเด็กๆเล็กๆไม่มีความรู้สึกกำหนัดอะไรก็ไม่ควรทำให้เกิดตัวอย่างอย่างอื่น จากเด็กนั่นแหละมันจะเป็นผู้ใหญ่ อาตมาไปวัดหนึ่ง ในประเทศไทยนี่แหละจังหวัดสระบุรีนี่แหละไม่ใช่ที่ไหน วัดอยู่บนเขา ไปเห็นเด็กผู้หญิงอายุประมาณ8 ปี 7 ปี 8 ปีนอนอยู่บนเตียงพระ นอนอยู่บนตักพระเขาเคลียร์กัน พระก็เป็นพระแก่ๆอายุตั้ง 80-90 ถามว่าใครล่ะครับหลวงพ่อ อาตมาเห็นว่าแก่เป็นพระผู้ใหญ่ผู้เฒ่าไปกราบแต่ในใจนี้ก็ นึก ไม่สบาย มองเห็นภาพเช่นนั้น แต่เราจำเป็นต้องกราบ กราบเพื่อเชิดชูธรรมวินัย การกราบเขาลงไปได้มันเป็นการชนะกิเลสของเรา บางทีกิเลสมันยืดมันจะว่าตนเองดีกว่าเขาอยู่เรื่อย กราบใครก็ไม่ได้ พระอรหันต์ เมื่อบวชตามหลัง พระปุถุชน ท่านก็กราบ การกราบนั้นอนุเคราะห์พระปุถุชนด้วย ให้ปุถุชนเกิดอายเกิดย่านบาปถ้าท่านรู้นะ ว้าวมากราบกูขนลุกยำหยาปุตกนรกตายบอ เป็นการอนุเคราะห์กันด้วยและเป็นการเชิดชูธรรมวินัยด้วย ก็กราบแต่เห็นเด็กนอนอยู่ในเตียงของท่านเขาเคลียร์ก็ถามว่าหลวงพ่อ เด็กนี่มาจากไหน ลูก แมวท่านว่าเงี้ยลูกชาวเขาอยู่บนภูบนเขาผมเอามาเลี้ยงพ่อแม่มันทิ้ง ในกุฏิของท่านไม่แต่ผู้หญิง แม่มันวัดหรือมันเฮือนคนน้อนี่เนาะ ก็เหมือนฝันไปฝันไปเห็น อันนี้เล่าให้ฟังพวกเราดีถ้ากลัวไว้ละดีที่สุด รักษาไว้ดีที่สุดนะโยมแม้แต่จะยื่นของให้กันก็ไม่จับต้องจะอนุเคราะห์พระด้วยพระสงฆ์องค์เจ้าเห็นก็จะนึกอายขึ้นมาเดี๋ยวนี้พระของเราจะไฮเทคแล้วนะ คุยกับสีกาบางที2 ต่อ 2อยู่ในที่มืดๆลับๆก็มีคนอยากถวาย โทรศัพท์ให้อาตมา อาตมายังนึกกลัวอยู่เดี๋ยวจะว่าฮัลโหลหลวงพี่เจ้าข้ามาในสวาจังใดบัดเนี่ย ก็จะบอกว่าฮัลโหลอาตมาพูดนะก็จะบอกว่าบอก มูก็บ่เห็นน้ำมันนี่ว่ามาได้ใส่กับประจักษ์บัด มันเป็นที่รับ หูหรือจะเป็นที่รับตานี่เป็นที่รับหู สงสัยเลยเนี่ยอย่ามีหัวมันเลยดีกว่า ใครอยากมาหาก็มาโลด เอาอย่างนี้เอาแล้วเนาะผ่านไป <laughs> เฮ้ยถามจกหลอกแจกๆตัวนี้